บางนี่จะเส้นข้าวปุ้นอู้ถืกใจแฮง เส้นใหญ่ๆเหนียวๆนุ่มๆหานิ้วก็ใส่มันหานิ้วโลด สะใจดี สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนค่ะ จอยคนเดิมเมื่อเพิ่มเติมความแซ่บค่ะมื้อนี้จอยได้หยังมาแซ่บค่ะมื้อนี้นี่เลยค่ะ ตำซั่วข้าวปุ้นไส่หอยแล้วก็หมูยอค่ะแซ่บๆค่ะน้ำปลาร้านัวๆใส่พริกเผ็ดโซตายค่ะมาพร้อมไก่อบเนาะค่ะเนาะบ่แม่นไก่ย่างไก่อบค่ะแก้เผ็ดเนาะค่ะเนาะผักเฮาก็จะมีนี่ค่ะชะอม ใบแมงลักนะคะแล้วก็ผักบุ้งจีนเนาะค่ะเนาะ ถั่วงอกก็มีค่ะแล้วก็มีหอมนะคะมันใส่บ่ได้เนาะค่ะมันนั่นมันอันเต็มถาดค่ะว่างมันนี้เนาะค่ะเนาะ ก่อนจะกินนะคะก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะผู้ที่เข้ามากดติดตามเข้ามา Subscribe เข้ามาไลค์เข้ามาแชร์จอยขอบคุณหลายๆจ้ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะว่าผิดบ่ถึงเนี่ยขอโทษหลายๆจ้ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของจอยค่ะ มาใส่กันเลยค่ะ นั่นไหมคะพี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะอุ้ยตั้งแต่คนเฮ็ดนี่ก็น้ำลายเหี่ยค่ะ ซิมด้วยละพี่นี่ละจ้ะมันยังตักได้สะใจ แซ่บค่ะแซ่บ ชะอมมื้อนี้แบบ ถูกใจจ้อยเลยค่ะมื้อนี้ชะอม งามๆกรอบๆค่ะบ่คือคลิปที่แล้วเนาะค่ะเนาะ มาจะม่วนกันเลย ใส่มือนี่จ้ะมันยังได้อรรถรส คำใหญ่ๆ ใส่มันลงไป เบิดบ่เบิดนั่นเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ซดหอยตามค่ะมันกุยนำบ่ได้ ใบแมงลักค่ะ ใบแมงลักนั่นผู้มักก็สิว่ามันฉุนมันเผ็ดเนาะค่ะ แต่ว่าจอยว่ามันแซ่บนะคะอิหยังที่มันรสจัดๆนี่จอยมักค่ะ มาเด้อจ้ะเด้อ คันผู้ใดบ่เชื่อว่ามันแซ่บนี่ เข้ามาค่ะ จอยเปิดประตูรอเสมอค่ะ มาซิมนำกันเบิ่ง คันบ่เชื่อจอยว่ามันแซ่บ เดี๋ยวสิหาว่าจอยตั๋วอีก บางนี่จะเส้นข้าวปุ้น อู้ ถืกใจแฮง เส้นใหญ่ๆ เหนียวๆ นุ่มๆ หานิ้วก็ใส่มันหานิ้วโลด สะใจดี หูดแฮงบ่ได้ค่ะชะอม เดี๋ยวน้ำมันเสียนปากมือไหมค่ะ ค่อยกินค่อยไปเนาะค่ะเนาะ กับหอมแดงแฮ่งเข้ากันคักนะ หอมหัวใหญ่ หอมแดงใหญ่ไหมคะ ซดหอยแครงค่ะ มันสิเบิดบ่เป็นหยัง มันหลายปานนี้ อันนี้แหละค่ะ เขาเจ้าว่ากองข้าวน้อยฆ่าแม่เนาะค่ะเนาะ ความหิวค่ะ เลยเฮ็ดให้ตำหลาย ย้านเจ้าของบ่อิ่ม บ่มีผู้ใดมากินนำดอกค่ะ แต่ว่าย้านความย้านเจ้าของบ่อิ่ม ไก่อบก็แซ่บ อันนี้จอยอบเองนะคะเนาะ หมูยอค่ะ เบิดบ่เบิดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ มันหลายอีหลีค่ะ ยังว่ากล่องข้าวน้อยค่ะแม่ มื้อนี้มีไส้อย่างเดียวเลยค่ะมื้อนี้ จักสิเว้าหยังค่ะ บ่มีแนวสิเว้ามื้อนี้ คิดแนวเว้าบ่ทันได้ออก มื้อหน้าเนาะค่ะเนาะ จ่อยจั่งสิมาโม้ให้ฟัง เผ็ดแฮงค่ะ <laughs> เจ้าของเฮ็ดเจ้าของค่ะ เจ้าของตำเจ้าของเผ็ดค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้จอยก็สิขอลาไปส่ำนี้แล้วค่ะเนาะ กินบ่เบิดอีหลีค่ะ มันหลายอีหลีค่ะ เพราะว่ามันหิวหนักเนาะค่ะเนาะ ขนมเส้นว่าแม่นเกือบกิโลนะคะ เหลืออีกอยู่ 2 ขีดก็ถึงโลค่ะ จะตำใส่เทิงหอยเทิงหมูยอมันก็หลายเนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สิไปใส่ตู้เย็นไว้กินคาบหน้าค่ะ บ่ทิ้งเด้อจ้ะนี่ เพราะว่ามันแซ่บ บ๊ายบายค่ะ